ไม่หันมาตรงกัน ตรงกันนะ อ่ะ
สวัสดีครับวันนี้แบทแมนกับ
หมามีฝนครับ
จะมาเล่นแมป
สวนน้ำครับ วันนี้หมามีพาแบทแมนมาเที่ยวสวนน้ำกันอีกแล้วครับแต่ว่าเป็นสวนน้ำที่ใหม่ไม่ใช่ที่เก่าแล้วชื่อสวนน้ำว่า
นะครับอีกแล้วครับ น ที่ใหม่
Spark World ก่อนที่เราจะไปเล่นสวนน้ำกันอย่าลืม
นะเวอร์เย่ กดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์กดติดตามครับ
อ่ะมาซื้อตั๋วแบทแมนซื้อตั๋วให้มีด้วย
มามีมาซื้อด้วยกันดิ
อ่ะมา
ซื้อตั๋วสองบัตรครับ
ซื้อตั๋วกันคนละใบ
แต่พนักงานไม่มีนะ
อ่ะได้ตั๋วมาแล้วไป
เราหยิบตั๋วฟรีๆเลย
อ่ะไป
ไป
เดี๋ยวจะพาไป
เล่นซ่อนแอบไหมครับ
เล่นครับ แต่ว่ามาเล่นน้ำก่อนดีกว่าร้อนมากเลย เห็นป่ะมีไฟที่หัว กระโดดลงน้ำตูม
แบทยังเดินไม่ถึงเลยครับเพราะเครื่องแบทแหละครับอุ๊ยไม่ได้เดินมาทางนี้เดินมาทาง
อืม อ่ะมาว่ายน้ำตามมา
แล้วโฟมมันหายไปเมื่อกี้อุตส่าห์ถือโฟมมา
อ่ะว่ายน้ำตามมาเดี๋ยวเราไปขึ้น
แบทอยู่ในน้ำแล้ว
อืมว่ายตามมา อือหือแม่ลูกว่ายน้ำกัน อ่ะไปกระโดดขึ้น
มามีตอนนั้นแบทเจอ ตอนนั้นแบทเจอกระโปรงฟรีนะ
กระโดดขึ้นมา
ตอนนั้นแบทเจอ item กระโปรงฟรีนะ
อ่ะกระโดดขึ้นมาตรงหมามีเดี๋ยวหมามีจะพาไปเล่นสไลเดอร์
เฮ้ยทำไมตัวแบทไม่ลอยอ่ะ ตัวแบทลอย โอ้ยมาเสียง
มีคนตกมาจากสไลเดอร์มันเลยดังตุ้ม เราอยากเล่นสไลเดอร์บ้างอะ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันดังตุ้มจากจากตัวแบทเอง
ว่ามีคนลงมาจากสไลเดอร์
แต่เรายังหาทางขึ้นยังไม่ได้
นี่มาเมื่อกี้มามีเห็นทางเข้าไปแล้วรอบนึงอ่ะปะตามมา
ไป
ตามมา ตามมา ตามมา
ทางเข้าไปไหนครับ
ตามมานะ
นะตามอยู่ครับ
เมื่อกี้เห็นอยู่อยู่นั้น ขึ้นสะพาน
เนี่ย
ขึ้นสะพาน
ขึ้นสะพาน
สวนน้ำที่นี่สวยเนาะ
สวย
ตรงนี้มีน้ำวน ลงไปเล่นน้ำวนห่วงยางไหม
อุ๊ยเอาครับ
อ่ะมา ลงมา
แต่เราอยากเล่นสไลเดอร์ก่อนงั้นอุ๊ยเหมือนเจออุโมงค์อ่ะ แล้วมันมีเข้ามันมีออก
ไหน นี่ไงเขาขึ้น ลองขึ้นห่วงยางดิแบทอ้าว
ห่วงยางขึ้นแล้ว
ปะโจ เดี๋ยวมีขึ้นอีกอันนึง
ขึ้นตามแบทมาเลย
อ่า
มา
มันเป็นน้ำวนนะคะ แล้วก็สามารถนั่งห่วงยางได
เฮ้ยทำไม้ของมันมีเร็วไปเร็วกว่าเราเยอะอะ
<laughs> ห่วงยางมีเร็ว
ห่วงยางสปีดโบ๊ท
ไปไหลไปติด ติดก้อนหิน ติดก้อนหิน
ห่วงยางสีม่วงหรือสีน้ำเงิน
สีม่วง โอ้โห สวยจัง
ลายเราก็เหมือนกันด้วย
เดี๋ยวถ้ามันมีทางขึ้นเรากระโดดขึ้นไปหาสไลเดอร์เล่นกันดีกว่า
ป้าว เฮ้ยทำไมห่วงยางนี้สวยอะอยาก
ห่วงยางเต็มเลย อยากเป็นห่วงยางเหรอ ว้าวมีหัวกะโหลกน่ากลัวจังเลย
โอ้ เดี๋ยวก่อนแบตแดงแล้วเนี่ย
เอามากดตรงนี้ทำไมล่ะลูก
ทำไมแบตเริ่มแดงแล้วเนี่ย
ไม่ต้องอืม
ไม่มามามีไปเร็วจัง
เอากระโดดขึ้นเลย
เดี๋ยวแบตเดินไปเลยดีกว่า เดินไปดีกว่า
กระโดดขึ้นมาเลยเร็วไปหาสไลเดอร์เล่นดีกว่า
ขึ้นขึ้นไปที่ไหนอะ ขึ้นไปบนนี้นี่นะ
ไม่ใช่แบทอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนอุโมงค์อะ
เห็นมามียัง
เดี๋ยวก่อน
น่ะเออมา
เห็นแล้ว
มาตามมา
มาตามมาครับผม หมามีให้ไปตามมาตลอดเลยไปต้องไม่ได้ตามมาตลอดแล้วสักคลิป คลิปคลิป สักคลิปหนึ่งก็ไม่หมามีก็ให้ไปตามตลอดเลย
ตามมาจะพาไปสไลเดอร์ไง
เฮ้ย เวลาเราเหยียบตรงนี้เราจะไปสไลเดอร์สีฟ้าไหมล่ะ
อ่าไหนลองดูดิ เอ้ย warp
ว้ามาไหนอะ ว้าวว้าว
warp เอา warp มาขึ้นสไลเดอร์อ๋อต้องหาทางอ่ะมาลงพร้อมๆกัน
อ๋อ ตอนแรกตอนที่เรายังไม่ถ่ายคลิปเพราะว่าเราตอนที่เรา
อ้าวลงแล้วนะลงยัง
ตอนที่เรายังไม่ถ่ายคลิปใช่ไหมเราหา
อ้าวไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ว้า
ตอนที่เรายังไม่ถ่ายคลิปใช่ไหมเราหาทางขึ้นสไลเดอร์ไม่ไม่ได้เลย
เออ โอเค เมื่อกี้ทางทาง ไปขึ้นทางเดิมสิมันมีที่เล่นสีเหลืองด้วยเดี๋ยวเราลงคนละอันดีกว่าสีฟ้าอันหนึ่งสีเหลืองอันหนึ่ง
จบเล่นเล่นเล่นซ่อนแอบกันไหม อยากเล่นซ่อนแอบ
สไลเดอร์อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับสไลเดอร์รอบหนึ่ง
แบทขึ้นไปทางไหนอะ
เบสไปสีฟ้านะครับ
ไหนแบทอยู่ไหนเนี่ย
เบสเบสเพิ่งกระโดดขึ้นน้ำขึ้นบกเองครับ มาแล้วมันมีเป็นสีเหลืองมันเป็นสีฟ้าแล้วอุ้ย
อ๋อนี่ไง warp ไปยัง
ยังครับ
นี่มี warp ขึ้นมาแล้ว
มันมี
ทาง warp อยู่นู่นเร็วๆ
มันมีเป็นสีเหลืองใช่ไหม
ให้มีสีอะไรครับ
มันมีสีเหลืองแต่มันมีอยู่สีฟ้าแล้ว
เดี๋ยวลงพร้อมกันนะ
กำลังไปครับ
เอา warp มาอ่ะแบทไปสีฟ้าเดี๋ยวมีจะขึ้นสีเหลือง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพูดสามสองหนึ่งไปเลยนะ
อืม
สามสองหนึ่งไป
สองหนึ่งไป ดูซิใครจะลงก่อน โอ้มียังไม่ลงเลย
ไป
<laughs> รอมีก่อน
ไม่รอจ้าเล่นซ่อนแอบดีกว่า
โอ้สีเหลืองมันมันมันยาวแบทมาแล้วตูม
มามิมามา มามิเดี๋ยวไปซ่อนมามินับในน้ำนะครับ นับในน้ำครับ
เล่นลูกบอลรอ
มามินับในน้ำ
นับแค่หนึ่งถึงสิบหนึ่งสอง
อย่าดู
สามสี
Shut up
่ ห้า
วุเจอนางเงือกอ่ะ
หก
แม่เจอนางเงือกครับผม
เจ็ด แปดเก้าสิบหาแล้วนะถ้ามีหาเจอแบทต้องมาหามีบ้างนะ
แม่เจอนางเงือกแล้ว แม่เจอนางเงือก แม่เจอนางเงือกที่ไหนก็ไม่รู้อะ
ใบอะใบให้
ไม่อยากให้ใบให้
เอาเจอแล้วเนี่ย
นะ
เดี๋ยวอยู่ในน้ำนี่ไง
นะ
นี่ไงเจอแล้วเนี่ย
เอา
แปะ
ขี้โกงเมื่อกี้หมามีดูเมื่อกี้หมามีดูดู
ไม่ขี้โกงไม่ได้ดู
ดูตอนตอนหมามีขึ้นตอนที่แบทขึ้นก้อนหินน่ะ
อ่าแปะ
แบบหมามีหา
ตาตาแบะ
เอ้ยหมามีไปซ่อน
นี่ นับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามสี
ยังไม่ขึ้นจากน้ำเลย่
ห้าหก
อย่าเพิ่งนับเร็วเกินไป
เจ็ด แปด
แต่แอบดูแอบดู
เก้า สิบ แบทต้องดูนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้หมามีดูดูของแบทตอนขึ้นก้อนหินน่ะ
หาเลย
อยู่ตรงไหนนะ
แอบดูอีกแล้ว ในนั้นนะถ้าสมมติว่า
แบทรู้ว่าอยู่ตรงที่มีไฟใช่หรือไม่โอ้แบทรู้เห็นตัวเห็นตรงนี้นะ มันมีแบทรู้แล้วอยู่ตรงนี้
เอ้ยตรงไหน
หนีไม่พ้นหรอกแบทจะไปจับคนอื่นก่อน มาแล้วกระโดดลงน้ำ ตูม แบทอยู่ในน้ำเอง
เจอยังเนี่ย
ยัง ยังแต่ แต่เฉพาะขนาดแบทเจอตัวแล้ว เจอแล้วป้อง
ไหนอะ
เมื่อกี้เห็นนั่นน่ะน่ะน่ะ
ยังยัง เห็นต้องมาต้องมาใกล้ๆแล้วมาแปะตัว
น่ะ มันไม่ขี้โกงให้ขยับอ่ะ
เอ้าก็ต้องหนีดิ เหมือนแมปซ่อนหาที่เราไปเล่นวันนี้กัน
อ่ะแบทไม่ไปแล้ว แบทไป
อ่ะมาที่ อ่ะหยุดเดินและตามมาให้เจอเร็ว
หยุดเดินนะพูดจริงนะ
เจอยัง
หนูคิดว่าอยู่หลังบ้านแน่นอนใช่ไหมครับ
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะอยู่ตรงต้นไม้ตรงสไลเดอร์สีชมพู
อย่าหมุนกล้องด้วย
เจอยัง
อะไรเนี่ยเห็นตัวขยับ
สวนน้ำที่นี่สวยนะร่มรื่นดี
เจอแล้วอ้าว
อ้าวอ๋อนี่เป็นแผนที่หูกว้างนะเนี่ยเราเพิ่งเล่นได้นิดเดียวเอง เจออย่างนู่นไงนั่นไง
เราทำคลิปเราถ่ายคลิปกี่นาที
ไม่รู้สิ
ยี่สิบไปเลยได้ไหม
อืมจะถึงหรือเปล่าแบตจะดับหรือเปล่ากลัวแบตดับก่อน
เพราะแบตแบตแดงแล้วใช่ไหมครับ
ครับ อ่ะเจอแล้วไป
ไปมามีไม่นับเลย
อ่ะยังเล่นซ่อนแอบอยู่เหรอ
ยังเล่นอยู่ มามีไม่นับเลย
นับ ช้าๆหนึ่ง สอง สาม สี่
ห้ามดู
ห้า หก เจ็ด
อย่า
แปด เก้า สิบหาแล้วนะ
เข้าใจ
ไป เริ่มต้นหาได้ มันไม่มีขึ้นบอกเลยว่าแบทแมนอยู่แถวไหน
มามิก็ดูในแผนที่ดิ
ไม่ดูยังไงล่ะ
ดูในแผนที่ดิ
อ๋อนี่นี่แผนที่อยู่นี่
แผนที่ว่าคุณแบทอยู่ไหน
โอ้โหมันไม่บอก
เฮ้ยมีด่านสโนว์ด้วย มันไม่ดูแผน
มันต้องอยู่ใกล้ๆแบทมันถึงจะขึ้นว่าแบทอยู่
อย่าแอบดู
ถ้าไปคนละทางนี่ก็ไม่น่าจะหากันเจอ
หาไม่เจอหรอกครั้งที่แล้วเราแบบไม่หาไม่เจอ
อ๋อ
อย่าแอบมาก ไม่เห็นเป็นหรอก เอาอะไรเนี่ย
อยู่นี่เหรอ
เออไม่ใช่
ไหนอะหาไม่เจอ
ไม่ได้อยู่ตรงไหนนั้น
ไปไหนอีกแล้วเนี่ย ออกมาออกมา
ไม่ออก
หาแบทไม่เจอเลย เจอแต่คนว่ายน้ำ มันไม่ขึ้น
ระดับเซียน
ระดับเซียนและเซียนทุกเกม อยู่ไหนนะ
หาไม่เจอหรอก
เนี่ยแผนที่มันบอกว่าอยู่ตรงเนี้ย
อ้า อย่าดู
อยู่ตรงไหนเนี่ยโผล่หัวออกมา
ไม่โผล่
โผล่ดิ
ไม่อ่ะ
เนี่ยแผนที่บอกอยู่ตรงนี้
ไม่รู้หรอ ดูนี่ แบบที่เขาหลอกแต่ไม่ได้ตรงนี้
นั่นไงเจอแล้ว โป่งมาไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่าหาสไลเดอร์ที่อื่นเล่นกันบ้าง
มันไม่เป็นคนนับ
ไม่เล่นซ่อนแอบแล้ว
ตอนแอบสนุกกว่านะพี่
อ่าถ้าเล่นซ่อนแอบแบทก็ต้องเป็นคนหาสิเพราะว่าเมียมามีหาแบทเจอแล้ว
อ๋อเป็นคนหา หนึ่ง สอง สาม
ช้า
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สาม แอบเห็นป้ายแล้วใช่ไหม แมทคิดว่ามันไม่เห็นป้ายตัวแมท
ใช่ แบทยังไม่เห็นตัวมี ซูม ซ่อนไปแล้วก็ไปเล่นไปด้วย
มามีอยู่สไลเดอร์ชมพูเมื่อกี้มันมีลงสไลเดอร์ชมพูหรือไม่
ใช่บายให้
สีชมพูก็ต้องดูใน ในแผนที่สิครับ
ตอนนี้มาช็อป Adidas Adidas บายไง อยู่แถว
เนี่ย มามีเล่นตรงนี้แน่ๆเลย
อยู่แถวๆทางที่เราเข้า
ทางที่เรา
บายบาย
ทางที่เราซื้อบัตรใช่หรือไม่
ใช่
ได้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  ทางที่เราซื้อบัตร เดี๋ยวไปวับไปดีกว่า
วัดได้ด้วยเหรอ
วับได้เดี๋ยวก็รู้ อ้าวตาย เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปแบบแบบ เดินไปแบบเร็วมาก เดินไปแบบเร็วๆ เฮ้ยวับมันมาอยู่ที่ตัวเองไม่ได้ของไม่ใช่ของมามีมันมาของตัวเอง
อืม
ไม่เดินหรอก
เจอยัง
ยัง ยังเดินอยู่ ห้ามขยับไปไหน
ขยับดิ
ถ้าแบทพูดว่าหยุดมามีก็หยุดนะหยุด
อ่ะ หยุดละ หาให้เจอ แหมมันมี <laughs> มันมีบอก เดี๋ยวหาอันนี้เสร็จแล้วไปเล่นสไลเดอร์สักสองสามอันนะ เพราะว่าเวลาใกล้ครบแล้ว
เราว่าจบคลิปเลยหรือเปล่า
ใช่ครับ
จบคลิปตอนนี้เลยได้ไหม อยากจบแล้วอ่ะ
หามีให้เจอดิ
ไม่เอาอยากอยากจบคลิปแล้วอ่ะ
หามีให้เจอก่อนเดี๋ยวค่อยจบคลิป
ไม่เอาอยากจบคลิปแล้วอ่ะ เหนื่อย
เหนื่อยแล้วเหรอ ให้ถึงสิบห้านาทีก็ได้ มาเดี๋ยวมีเดินหาแบทดีกว่า มา มาเจอกันจะได้ปิดคลิปด้วยกัน อยากไปปิดคลิปบนสไลเดอร์สักหนึ่งอันจังเลย หาไม่เจอยังเนี่ย
มันก็ช่วยมาหาเดินไม่ดีแบทไม่อยากเล่นซ่อน
มีไม่มีไม่เห็นรูปแบทนะ
แบทไม่เดินสไลเดอร์แบทไม่อยากเล่นซ่อนแอบแล้ว
แบทแบทจำร้านจำร้านที่ขายชุดว่ายน้ำได้ไหม
จำได้
เนี่ยมา อยู่ร้านชุดว่ายน้ำ
จบคลิปเลยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวไม่ไหว
เหรอ โอเค โอเค เอาเอามีเห็นแบทแล้ว
อวตารแบทมัน อวตารแบทมันมันเดินไม่ไหวแล้วอะ
เหรอเอาอวตารในเกมหรืออวอวตารในชีวิตจริง
อวตารแบทอะ เอาในเกมมาแหละ แต่ชีวิตจริงก็นับตัวเพราะแบทนั่งบนพื้นอ่ะ
อ่ะ แล้วใกล้เจอกันยังเฮ้ยปิดคลิปเลย
อืมปิดเลยได้ไหมอ่ะ
เอ้า อย่าเพิ่งดิอ่ะปิดปิด
มันหายปิดเลยแบตก็แดงเลย
อ่า โอเค งั้นหลุดออกมาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคร
อืมั
บ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเฮ้ยเพื่อนเขาเล่นอะไรเพื่อนแบทอะ
บ๊ายบายแล้วปิดก่อน ปิดคลิปก่อน